สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของนางติ่งมัลลิกานะครับหลังจากที่ตอนนี้ได้ออกมาโวนั่นเนี่ยบอกว่า itv นี้เป็นสื่อมาตลอด 17 ปีอะไรทำนองนี้แล้วก็จากพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสมัครเลือกตั้งอะไรทำนองนี้ก็โดนทัวร์ลงพังคาบ้านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวและพร้อมกันนี้นะเนี่ยก็โดนชาวเน็ตขุดครับท่านถามขุดปมไหนล่ะจ๊ะปมที่ว่านางติ่งมัลลิกาแห่งประชาธิปัตย์นี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เป็นสสเมื่อไม่กี่วันที่ไม่นานที่ผ่านมาแล้วรอนานไหมจ้ากว่าได้เป็นสส5 เดือนใช่หรือไม่2 ปีใช่หรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านถ้าจำไม่ผิดนี้รู้สึกว่าใช้เวลารอคอยในการได้เป็นสสนี้17 ปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนั้นคงจะต้องไปเคาะแล้วปากปากปากถามเคาะเรียกอะไรเรียกหาเอปรินานะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาปีไปนะเนี่ยถามเอาไปใส่อะไรเอาไปใส่ขี้ไก่นะครับท่านแต่ว่าไม่ได้เอาไปใส่ปุ๋ยแต่อย่างใดเอาไปให้ใครบางคนนั้น สอที่จะต้องคุมหัวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีและที่สำคัญตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพังยับอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสำหรับใครจ้าสำหรับคุณนิกหรือว่านายนิกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ได้ย้ายหัวสายหางไปอยู่พรรคภูมิใจไทยโดยตอนนี้พังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมนิกต้นเรื่องขยี้พิธาหุ้น itv เดี้ยงคาไมกลางไลฟ์ของสรยุทธ์ครับท่านแล้วก็เจอวิโรจน์โผล่เซอร์ไพรส์เตือนสั้นๆแต่ขนลุกนะครับบอกว่าเนี่ย แล้วก็เจ้าตัวหลุดปากนะครับท่านผู้ชม ภานุวัฒน์เนี่ยเป็นนอมินีอะไรประมาณนี้ครับท่านแล้วก็วิโรจน์ลักษณะดีสอนเตือนส่งเสียงเซอร์ไพรส์เตือนถ้ามีคนบงการอยู่ระวังจะถูกตัดหางอะไรทำนองนี้ก็ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อดีครับท่านส่วนตอนนี้รู้แล้วว่าจะทำอย่างไรต่อดีนะครับท่านผู้ชมหัวมุดปี๊บกันเลยทีเดียวสำหรับใครบ้างจ้าตอนนี้โบเสกสกลนะครับอ้นที่พานันสิริชนะแต่ว่าเลือกตั้งที่ผ่านมานี้สิรินะครับแต่ว่าไม่ชนะครับท่านคนเลือกน้อยเกินไปนะครับท่านผู้ชมส่วนในโบเสกสกลนี้ก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่15แล้วถึงไหมไม่ถึงนะครับสำหรับรวมไทยรวมชาติอะไรประมาณนี้หลังจากก้าวไกล fever ไม่หยุดยั้งครับท่านไอ้โบเสกสกลนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณตามที่ชาวบ้านชาวช่องบอกออกมาหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดนะมันดีไม่ใช่มันไม่ดีนะเขาก็ไปสาบานอีกใช่ไหมวะ อ๋อไม่น่าใช่โดยโบแล้วก็หนุ่มเสกแล้วก็อ้นที่พานันสอบตกยกแก๊งครับท่าน checklist พรรคตู่นะครับท่านผู้ชมคนดังใครล่วงใครไม่ล่วงอะไรประมาณนี้ก็อย่าไปอ่านมันมากนะครับท่าน แต่ว่ากระแสลือหนาหูนั่นเนี่ยบอกว่าไอ้โบ้นั้นเนี่ยโดนเรียกไปดีดหูอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมถามโดนเรียกไปดีดหูเพราะอะไรเพราะว่าบอกกับตัวอันไตไว้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้เนี่ยอีสานเนี่ยคนรอเลือกที่เลือกครึ่งประเทศเลยนะเนี่ยแล้วก็มั่นใจในภาคอีสานทั้งหมดนี้จะกวาดได้ไม่เกินกวาดได้เกินครึ่งนะครับท่านผู้ชมถามกวาดอะไรว่าเกินครึ่งกวาดขยะหน้าบ้านมึงหรือเปล่าบอกไม่ใช่กวาดสสนะครับแต่ตอนนี้หัวมุดติ๊บกันเลยทีเดียวครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะแหลงผือส่วนตอนนี้กลุ่มเสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชมคนรักสถาบันผู้ให้กำลังใจสวอย่าหนุนโหวตให้พวกแก้112 แล้วก็อ้างว่าล้มล้างสถาบันอะไรทำนองนี้โอ้ยก็ประชากรนี้คับคั่งอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมนับได้เกือบ500ชีวิตกันเลยทีเดียวเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราเอาชีวิตมาบวกกันนี้อาจจะเป็นหลายพันปีเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านคึกคักไม่หยุดยั้งและเป็นอย่างไรต่อจ้าสำหรับเรื่องนี้โดยก็มีการเปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชม เวลาม็อบราษฎรหรือว่าคณะนู้นคณะนี้จะไปให้กำลังใจไม่ใช่จะไปทวงอะไรกับสวนี้เป็นอย่างไรบ้างบ้างก็โดนตู้คอนเทนเนอร์สกัดนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกคอฟออะไรนี่ก็ยืนอย่างไม่หยุดยั้งส่วนพวกนี้ก็เข้าได้อย่างฉลุยครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนจบนะหรือว่าจะยังไม่จบไม่แน่ใจข่าวสดส่งเข้าประกวดโดยสาวกติ่งมาริกาหลงเข้ามาฟังท่านตรง จงเตรียมยาดมแล้วก็อมยาหม่องไว้ก่อนนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาเดี้ยงคาจอแต่อันนี้ไม่เดี้ยงแล้วครับท่านทุเรียนทอดตกนะครับสงสัยอยากจะได้เจ้าของใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมสลุดสลวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วมันก็วางยากซะด้วยครับท่านสำหรับทุเรียนทอดนี้โดยจบหรือเปล่าไม่แน่ใจนางมาริกาครับท่านหลังจากรอคอยการเป็นสสมาถึง17ปีได้เป็นสสเพราะว่าสสประชาธิปัตย์ปาร์ตี้ลิสต์นั้นลาออกนะครับท่านไอ้ออกนี้ก็เลยได้โผล่หัวกระบาลเสนอหน้าไปอยู่ในสภาครับท่านแล้วเป็นอย่างไรบ้างตัวมันก็ออกมาโวยเฮ้ยชี้ว่า itv เนี่ยเป็นสื่อแล้วก็ซัดพิธาถือหุ้นมา17ปีแล้วไม่มีคุณสมบัติสมัครสสว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยขณะไอ้ติ่งมาริกานะครับท่านผู้ชมมีคุณสมบัติสมัครสส17ปีเหมือนกันเลยแล้วได้ไหมเนี่ยเพิ่งจะได้เป็นสสนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นแบบนี้นั้นถ้าเกิดขึ้นกับตัวผมน้องหนูจะทำอย่างไรก็จะต้องมุดปุ่มนะครับท่านผู้ชมโดยการเอาปี๊บครับท่านซึ่งตอนนี้ปี๊บขาดแคลนนะเนี่ยเอาลังไปก่อนมีลังหนึ่งใบใส่ความหวังไว้เต็มลังเจาะรูอันนี้เป็นตาอันนี้เป็นจมูกแล้วก็อันนี้เป็นปากนะครับท่านผู้ชมใส่เดินไปเดินมาถามทำไมต้องใส่อย่างนั้นคนจะได้จำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้แทบรั่วหัวมุดปี๊บกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยติ่งมัลลิกาพังคาจอครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ชี้ itv เป็นหุ้นสื่อซัดพิธาถือหุ้นมา17ปีไม่มีคุณสมบัติสมัครสสชี้พิธาไม่ได้สำคัญมากมายขณะที่ itv จะต้องวางแผนมาตั้งแต่ปี53อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็มีการบอกอย่างนั้นมีการบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ดูหัวกระบาลตัวเองเลยครับท่านอยู่มาได้ผือว่าเนี่ย17ปีเพิ่งจะได้เป็นสสถ้าเป็นผมนี้คงจะต้องเลิกลาแล้วนะครับท่านผู้ชมจากวงการแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากที่มาล่วงไปเมื่อกี้นี้ก็ต้องเอามาโชว์ก่อนนะครับตอนนี้ทุเรียนทอดนั้นขายดีอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีจากอเมริกานะครับท่านผู้ชมได้ทำการสั่งซื้อ ไม่รู้อะไรบ้างแล้วเว้ยเฮ้ยแต่จำได้ว่ามีน้ำพริกมันปูด้วยนะครับท่านโดยทุเรียนทอดนี้ก็ขนาดบรรจุ100กรัม140 บาทปลาเกล็ดขาวอบกรอบ ขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทราคาเดียวกับทุเรียนทอดราคาเดียวกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้ขนุนทอดครับท่าน250 กรัม140 บาทสั่งกันเข้ามาได้ส่วนตอนนี้เสื้อวันนี้ไม่ต้องโชว์แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอามาใส่แล้วถามเสื้ออะไรจ้าเสื้อ Nut View โนสลิมนะครับตัวละ400 บาทพร้อมส่งครับท่านก็ต้องขอกราบขอบพระคุณงามๆทุกท่านที่หลั่งไหลกันเข้ามาซื้ออย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ขาข้างหนึ่งอาจจะไปอยู่ในคุกแล้วหรือไม่สำหรับใครจ้าสำหรับไอ้ตัวที่ออกมาบอกประมาณเนี่ยว่าพิธาอย่างนั้นพิธาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญตอนนี้มีการออกมาเผยแพร่อย่างไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับใครจ้าสำหรับคุณแยมถาปณีเอียดศรีชัยนะครับท่านผู้ชมมีคลิปลับออกมานะเนี่ยอันนี้ต้องขอบคุณคุณอุปการสำหรับโควิดหลังจากที่เกิดปรากฏการณ์โรคระบาดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่โรคละ2 บาท 3 บาทแต่อย่างใดและพอการประชุมผู้ถือหุ้นอะไรประมาณนี้ของ ITV นี้ก็จะต้องประชุมผ่านซูมและเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็มีการบันทึกหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมตอนแรกเอาออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางก็มีชาวเน็ตบางคนนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นการตัดต่อหรือไม่สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าพี่แยมถาปณีนะครับท่านผู้ชมได้คลิปเต็มออกมา3 นาทีกว่าตอนนี้ก็หัวมุดปี๊บกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรโดยสมชัยศรีสุทธิยากรชี้คดีพลิกแล้วหลังแยมถาปณีนะครับเปิดคลิปประชุมผู้ถือหุ้น ITV แล้วก็เตือนคนลงนามเนี่ยงานเข้าแน่หลังจากที่พี่แยมนะครับเปิดเผยขบวนการปลอมรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ให้เป็นบริษัทที่ยังคงทำงานด้านสื่อสมชัยอดีตกกตนะครับโพสต์ข้อความระบุว่าอ้าวคดีพลิกแล้วมันไม่ใช่ว่าคดีพลิกปนพลิกหนูไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมมันนั้นมันพลิกรอเรือแล้วอันนี้ล่ะอันนี้คือพลิกลอลิงนะครับท่านผู้ชมคดีพลิกแล้วข่าวสามมิติเปิดเทปประชุมผู้ถือหุ้น ITV หนังคนละม้วนกับรายงานการประชุมหากการรายงานการประชุมเป็นเท็จคนลงนามในการประชุม งานเข้าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านสำหรับเรื่องนี้ Let it be ช่างกันมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่พี่แยมและนักข่าวสามมิตินะครับท่านผู้ชมและข่าวสามมิติเปิดเผยคลิปบันทึกเอกสารการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ไม่ตรงกันแล้วนั้นต้องมีคนนอนไม่หลับครับท่านตอนนี้อาจรู้สึกกระวนกระวายกระส่ายกระสับตับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วเนี่ยจะท่องเป็นกรแบบตลกนั่นก็ลืมกันตันหันนะครับท่านผู้ชมใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทไม่ได้นั้น มันคนละบทกันนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างอีกสำหรับเรื่องอะไรเนี่ยกำลังเลื่อนหานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้คนดีสอที่จะไม่มีที่ยืนแล้วหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจหลังจากนางเปิ้ลไอรินนะครับท่านซึ่งเป็นใครผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะเนี่ยจะเป็นดาราชื่อดังนั้นมันก็ไม่ค่อยเข้าหูผมเท่าไหร่แล้วก็เกิดปัญหาคาราคาซังอย่างนั้นอย่างนี้นะเนี่ยไปแจ้งความปอบเปี๊ยะไปแจ้งความเวิร์กพอยต์แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่ากงกรรมกงเกวียนนั้นจะย้อนกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยปอบเปี๊ยะครับท่านหลังจากมีกระแสข่าวลือหนาหูไม่หยุดยั้งว่าลาออกจากการเป็นพิธีกร อะไรว่าคุยทะลุดราม่าเป็นที่เรียบร้อยนั้นตอนนี้คุณปอเปี๊ยะก็ออกมาโต้นะครับว่ายังไม่ได้ลาออกแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้โดยปอเปี๊ยะพิธีกรดังครับท่านฟ้องกับฟาดยับไม่หยุดยั้งนั้นเนี่ยเปิ้ลไอรินหมิ่นประมาทกล่าวหาโกงค่าตัว จ่อเอาผิดถึง ไอ้นั้นเลยนะครับท่านผู้ชมถามถึงไอ้นั้นถึงไหนน่าจะถึงหลังหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะแล้วน้องหนูอยู่ฝ่ายไหนไม่รู้อยู่ฝ่ายไหนนะครับท่านผู้ชมอยู่ฝ่ายรักประชาธิปไตยก็อาจจะดีหล่อไหมหล่อไหมถามหล่อไหมยังไงหน้าตาใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมถ้าผมหล่อนี้คงไม่มีใครขี้เหร่แล้วแต่ว่าเนี่ยสร้างภาพนะเนี่ยเมื่อกี้คำพูดดูหล่อไหมครับท่านผู้ชมกรี๊ดสิกรี๊ดถามใครกรี๊ดไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยสรยุทธ์บอกให้กรี๊ดให้กรี๊ดกันออกมาแล้วก็บางคนตอนนี้สอที่จะหอนแล้วนะครับท่านหลังจากที่มีการเปิดเผยเรื่อง itv ออกไปนี้นายเรืองไกรก็ตอนนี้กระส่ายกระสับนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีผู้ใหญ่เรียกไปปักแบบนี้หรือเปล่าถามปมไหนจ้าปมที่ว่าตอนนี้มีหลักฐานอะไรออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแผนการสกัดพิธาตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะรั่วกันไปอย่างโอ้ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงตอนนี้แนวคิดของไอ้พรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ยังคงดักดานอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทั้งไอ้ราเมศวังเวงครับท่านแล้วก็นางติ่งมัลลิกานี่ก็เป็นสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งแล้วมันมีเรื่องอะไรเนี่ยกำลังจะเลื่อนหาอยู่นะครับท่านผู้ชม พอเวลาจะใช้มันชอบหาไม่เจอกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยนายราเมศรัตนชเวงครับท่านสับประโคงหรือว่าทรโขงประจำพรรคแมลงสาบขออย่าชี้นำการตรวจสอบคดีหุ้นสื่อพิธาลั่นทุกอย่างจบที่ศาลรัฐธรรมนูญอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ยังไม่เจียมนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะเป็นสสก็ยังไม่ได้นะเนี่ยสอบตกไว้ขาบ้านกันเลยทีเดียวเฮ้ยถ้าเป็นผมใช่เฮ้ยมึงมีปี๊บหรือยังวะเนี่ยถามทำไมเดี๋ยวจะส่งปี๊บเพิ่มไปให้นะครับสำหรับราเมศไอ้วังเวงอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอับปีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสันดานของประชาธิปัตย์หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านทำดีได้อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินส่วนพรรคที่ดีแต่ป่านนี้ตามที่ประชาชนทั้งหลายขนานนามนี้ก็คือประชาธิปัตย์นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ขอขยายผลนายนิกอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยหลังจากวิโรจน์เตือนเนี่ยระวังนะเนี่ยจะโดนถูกตัดหางแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามีการโทรไปหานะเนี่ยแล้วก็ไอ้สายปลายสายเนี่ยไม่รับนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นคนบงการหรือไม่นะเนี่ยผมก็ไม่เชื่อแล้วถามเชื่ออะไรอีก ตอนนี้รู้สึกว่าวิโรจน์ลักษณะอดิศรเผยในรายการสรยุทธ์นะเนี่ยบอกว่ามีเลขาโทรมาหาใครคนหนึ่งก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าเนี่ยอย่าให้มากระทบถึงนายนะ มึงต้องรับไปคนเดียวอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วตอนนี้สอที่จะคารากาซังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันได้บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติวิโรจน์เข้าไปอยู่ในคุกอะไรประมาณนี้สามารถเรียกใช้บริการ รถพยาบาลของมันได้อะไรทำนองนี้วิโรจน์ก็สวนยับนะครับท่านผู้ชมบอกมึงเก็บไว้ใช้เองดีกว่าก็เพราะว่าอาจจะโดนเข้าเองหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงอลวนอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นักร้องฟ้องจนมั่วนะครับท่านผู้ชมหัวมุดปี๊บโดนบ้างแล้วครับท่านทนายอั๋นยื่นสอบนายเรืองไกรนะครับร้องเท็จปมหุ้นสื่อพิธาแล้วก็ชี้โทษจำคุกหนักอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโทษหนักถึงจำคุกทำให้ผู้สมัครสสได้รับความเสียหายอันนี้ก็ประชาชนถามผมมานะเนี่ยถามว่านายเรืองไกรเนี่ยมันเป็นสมุนของใครใครสั่งให้มันมาอะไรแบบนี้ผมก็บอกว่านายเรืองไกรก็เป็นคนดีนะใครบอกมันวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องมันอาจจะบอกเองหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจบอกได้แต่ว่าดูหน้าตามันนั้นเนี่ยเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นคนดีและตอนนี้คางคกนะครับบ้านผมนี่มันก็ขึ้นวอไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่มีการให้ข้าวให้น้ำมันนะครับท่านแล้วตอนนี้คางคกเป็นอย่างไรบ้างคางคกขึ้นวอไว้ค่อยตามกัดนายเก่าไม่หยุดยั้งอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งแม่ผมเนี่ยเป็นคนให้ข้าวให้น้ำมันแท้ๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คางคกก็ออกโรงเสนอหน้าไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวไอ้นั้นจะไม่ได้เป็นนายก 100% อย่างนี้ 1000% อย่างนั้นไอ้คนนั้นจะกลับมาแบบนี้จะกลับมาจริงหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็เป็นที่อับปีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมโดยคางคกวันนี้ผมได้ไปพูดคุยสนทนากับมันประมาณ17วินาทีเฮ้ยคางคกทำไมมึงเบลอแบบนี้วะเนี่ยคางคกก็บอกว่าโดนหลอกนะครับท่านผู้ชมผมก็บอกกับมันว่าเนี่ยถ้ามึงมีกลิ่นนะเนี่ยสมองมีเยอะเนี่ยก็จะไม่โดนหลอกอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับสำหรับคางคกขึ้นวอตัวนี้เลดอิทบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็อับปีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม เวนลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายนั้นเป็นสโลแกนของน้ำมันเครื่องครับท่านแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้ไอ้โบ้โม่ยันตายนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจบางคนก็บอกนะเนี่ยเสกสกลคน อะไรวะ เสกสกลคนมุดปี๊บนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยโบ้จนโบ้ติดบ้างพังคาบ้านถามพังคาบ้านเรื่องอะไรแม้แต่สสก็ไม่ได้เป็นนะครับท่านผู้ชมกระเสือกกระสนมาเนิ่นนานเหลือเกินอยู่กับทักษิณยิ่งลักษณ์แล้วก็ทรยศหักหลังนายอะไรประมาณนี้ตามที่ประชาชนร้องเรียนมาหรือไม่นั้นผมก็ไม่อาจบอกได้ไปจุดธูปบอกย่าโมนะเนี่ยปากธูปลงไปแล้วแล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็บอกว่าเนี่ยแลมโบอีสานไม่ลืมพระคุณท่านไม่ใช่อันนั้นมันคนที่ชื่อทักษิณบอกว่าเนี่ยจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตสุดท้ายไปออกรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่ามันเนี่ยแค่จุดธูปหลอกทหารนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปหลอกประยุทธ์ต่อไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้โบ้กับหมอวรงค์แล้วก็อีกหลายๆตัวนั้นต้องถือย่ากับบ้านอย่างเดียวดายสาเหตุคือไม่ได้เข้าสภานะครับท่านผู้ชมเป็นที่สมเพชเวทนาอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ยังหวังครับท่านให้ไอ้ตู่อันไตนี้ได้กลับมาเป็นนายกโดยไอ้โบโว ชาวโคราชมาฟังไอ้ฮิตเลเนี่ยปราศัยเป็นแสนจนทะลักแน่อะไรตอนนี้โดยคนฟังเป็นแสนนะครับท่านผู้ชมแต่ลงคะแนนไม่ถึง100ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรตอนนี้โบเสกสกลก็กลับบ้านอย่างเดียวได้มีกระแสลือสะพัดนั่นเนี่ยว่ามีดิวลับไปขายกล้วยปิ้งหรือไม่และตอนนี้สีนวลงูเห่าเป็นอย่างไรบ้างสีนวลงูเห่าก็คารากาซังนะครับท่านผู้ชมคาบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านแพ้ย่อยยับไม่หยุดยั้งหลังจากบอกนะเนี่ยให้คนกลับใจหันมาเลือกสีนวลเข้าสภาถามเลือกมึงได้ยังไงเรื่องอะไรจะต้องเลือกมึง บอกว่าเลือกเพื่อที่จะให้ กลับเข้าไปในสภาทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาตินะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าชาติ มันหรือเปล่านั้นก็ let it be ช่างมันไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นั่นเนี่ยพ่อผมกำลังหิวข้าวนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าผมก็รูปสีนวลเนี่ยปากพ่อระวังปิดตาก่อนเดี๋ยวมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ใช่ เซอร์ไพรส์แล้วก็พึ่งเห็นอะไร สีนวลนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอวสานอาหารดึกเลยนะครับท่านผู้ชมอวสานอาหารเย็นกันเลยทีเดียวแล้วถามพ่อทำไมพ่อไม่กินข้าวต่อล่ะพ่อก็ถามผมกลับมานะเนี่ยเป็นมึงยังจะกินลงอีกไหมถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยเอารูปอะไรมาให้ดูนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ผมก็สะเทือนใจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆไม่สะเทือนใจนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเสื้อ Nut View ลาย NV1 ครับท่านแล้วมันเป็นอย่างไรต่อจ๊ะอันนี้ก็คืออีกลายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ใส่อันนี้ก็คือลาย NV2 ครับท่านตอนนี้เหลือกันไม่มากไม่มายแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่หลั่งไหลกันเข้ามาซื้ออย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว ไม่ผลิตเพิ่มนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรตอนนี้นายศรีสุวรรณนะครับได้เกิดการเคลื่อนไหวเล็กน้อยถามยังไงเหรอจ๊ะบมประมาณว่าเนี่ยหาผู้ร่วมอุดมการณ์เฮ้ยประชาชนทั้งหลายเตรียมไปสมัครได้เลยนะเนี่ยถามสมัครสุนทรเวชเหรอบอกไม่ใช่สมัครเข้าอะไรวะไอสมาคมไอศรีนะครับท่านผู้ชมหรือว่ากลุ่มอะไรสักอย่างที่ศรีสุวรรณมันจัดตั้งขึ้นเตรียมบัตรประชาชนไปให้พร้อมพร้อมเสร็จแล้วไปไหนแล้วก็ไปไหนก็แล้วแต่นะครับท่าน ศรีสุวรรณตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีคนมาสมัครเพิ่มเติมครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีถ้าเป็นผมนี่คงจะต้องมุดดินแล้วนะครับท่านผู้ชมถามพ่ออะไรเหรอจ๊ะโอ้โห ทุเรศนะครับท่านผู้ชมเหลือเกินไม่หยุดยั้งครับท่าน ก็ไม่รู้อีแหลงผือต่อดีและดีบีช่างกันมันไปก่อนส่วนตอนนี้ก้าวไกลครับท่านแถลงพิรุธคนโกงวงแตกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คนโกงวงแตกกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดสมมติมีการเอ่ยชื่อออกมานะเนี่ยถามใครเหรอจ๊ะสำหรับไอ้พวกที่อยู่เบื้องหลังนะครับท่านผู้ชมอาจจะหัวมุดปี๊บของจริงกันเลยทีเดียวเพราะอาจจะมีโทษจำคุกประมาณ7ปีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็โทษยุบพรรคนะครับท่านสาเหตุใส่ร้ายป้ายสีอะไรทำนองนี้โดยก้าวไกลแถลงพิรุธคนโกงวงแตกครับท่านลั่นเดินหน้าเต็มที่จ่อฟ้องขบวนการปลุกผี itv นะครับท่านผู้ชม เดินหน้าเต็มร้อยครับท่านลั่นสู้เต็มซี่ไม่ใช่เต็มซี่เต็มที่เตรียมฟ้องขบวนการปลุกผีitv โดยมิชอบหลายรายอะไรทำนองนี้โดยอำนาจเปลี่ยนมือนะครับท่านผู้ชมสักวันหนึ่งเราอาจจะเห็นศรีสุวรรณนั้นได้ไปอาศัยอยู่ในเรือนจำคลองไผ่สัมผัสใหม่แห่งการนอนตามที่ชาวบ้านชาวช่องแถลงออกมาหรือไม่นั้นไม่รู้นะเนี่ยแล้วถามพูดทำไมเฮ้ยถ้าเกิดอำนาจเปลี่ยนมือนะเนี่ยแล้วก็ตากฎหมายใหม่ผมอยากจะให้เสนอแบบนี้ ถ้าเกิดร้องมั่วนะครับท่านผู้ชมติดคุกครับท่านขั้นต่ำ50 ปีอะไรทำนองนี้แล้วก็ก่อนที่จะร้องนะเนี่ยให้วางเงินถามวางเงินเท่าไหร่กี่แสนกี่ล้านก็ว่ากันไปถ้าเกิดสมมติมีมูลจริงนี้ก็ได้เงินคืนนะครับถ้าไม่มีมูลหลักเงินก็เข้าหลวงเข้ารัฐนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเป็นการหาภาษีให้รัฐส่วนไอ้โบ้นั้นก็มุดดินไปเป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่านั้นก็ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆไม่ต้องมุดดินนะครับท่านผู้ชมทุเรียนกรอบอร่อยใส่ปากปลาเกล็ดขาวอันนี้ก็อร่อยอย่างไม่หยุดยั้งสั่งกันเข้ามาได้ add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมหรือจะสั่งซื้อผ่านเพจ Nut View ก็ได้ครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม